ลงนามแล้วเทรดคริปโตไม่เสียภาษีนาน 5 ปี หลังรัฐบาลลงนามพร้อมประกาศใช้ในราชกิจจานุเบกษา 27 สิงหาคม 2568 นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ลงนามในร่างกฎกระทรวงยกเว้นภาษี Capital Gains หรือกำไรจากการขายสินทรัพย์ดิจิทัล มาตรการนี้จะเริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2568 ไปจนถึงสิ้นปี 2572 รวม 5 ปีเต็ม ครอบคลุมการซื้อขายผ่านผู้ประกอบการ ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลตไม่ว่าจะเป็นศูนย์ซื้อขาย นายหน้า หรือผู้ค้า นโยบายนี้ทำให้นักลงทุนไม่ต้องเสียภาษีจากกำไรจากการขาย ช่วยดึงดูดเงินลงทุนจากต่างประเทศ และคาดว่าจะทำให้ไทยมีรายได้ภาษีเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า 1,000 ล้านบาทในอนาคต นี่ถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่ทำให้ไทยมีความชัดเจนเรื่องกฎหมายภาษีสินทรัพย์ดิจิทัล และช่วยผลักดันเศรษฐกิจไทยให้เติบโตไปข้างหน้า เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub.com Cryptocurrency และโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้